สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้บีมพามาชมสวนแตงไทยเนาะค่ะแตงไทยปลูกที่อเมริกา อันนี้สุกแล้วนะคะ ลูกแรกเลย แต่ลูกไม่ใหญ่ค่ะ อันนี้ลูกใหญ่กว่าทุกลูกเลยค่ะ ลูกใหญ่ที่สุดเลย อันนี้จะเป็นส่วนที่ปลูกลงในกระถางเนาะค่ะ มีอยู่ลูกเล็กๆลูกหนึ่งอันนี้อีกลูกหนึ่งเนาะค่ะ อีกลูกหนึ่งค่ะ ลูกไม่ใหญ่ค่ะ ปลูกในกระถางนี่ลูกน้อยหนึ่งค่ะ อันนี้ปลูกลงพื้นเนาะค่ะ ดินที่นี่ดินแข็งมากเลยค่ะ ดินไม่ดี แล้วเขาก็ข้างหลังบ้านบีมจะเป็นปลูกหญ้าแบบนี้เนาะค่ะ คือขุดยากมาก บีมก็ขุดหลุมได้เล็ก ๆ แล้วก็เอาดินที่ซื้อมารองพื้น นี้ก็จะมีมีหลายลูกค่ะ มีเยอะค่ะ แต่ว่า ลูกไม่ใหญ่เนาะค่ะ ลูกเล็กๆค่ะ นี่ค่ะ อันนี้อีกลูกหนึ่งใกล้สุกแล้วนะคะ แต่ลูกเล็กเล็กลูกนิดนึงค่ะ มีอีกลูกหนึ่งอยู่ตรงนี้